นี่สภาพบรรยากาศครับ สูบปลานาเจ้าของครับมื้อนี้ เพิ่งตั้งเครื่องเสร็จ รอติดตามเบิ่งครับว่าจะมีปลาน้อยปลาใหญ่ส่ำใด ติดตามต่อไปครับ นี่ครับมื้อนี้ มาสูบปลานาเจ้าของ หนองอยู่นาเจ้าของน้ำใกล้เบิดแล้ว ว่าสิบ่สูบครับ เลยว่าสิมาสูบ เดี๋ยวติดตามผลงานกันครับ
ตั้งไว้ด้วยนะ ตั้งคันเร่งสูงเลยวะ คันสูงแต่เด่น
น้ำเริ่มบกแล้วครับ ผ่านไป 20 นาที
ไป
เริ่มเอาไม้ขึ้นแล้ว
เอาไปแล้ว
เริ่มบกลงหลายแล้วน้ำ รอเอาไม้ขึ้นเสร็จ อันนี้เฮาก็สิเอาไม้ขึ้น นั่นก็เอาขึ้นไปทางหนึ่งแล้ว ฝั่งนี้ก็เอาขึ้นหลายแล้ว ฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งทางลง นี่ก็เป็นพื้นที่นาผมครับ มี สิมีปลาใหญ่บ่ครับมื้อนี้ ลองเบิ่ง หนองน้อยๆ ครับมื้อนี้ สิมีปลาพอ 5 โลบ่
เอาลงมาเลย เอาลงมาบ่เป็นหยัง เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งเครื่องก่อน ครับ ตอนนี้น้ำก็ใกล้บกแล้ว เอาแหลมมาแล้วสิแทงปลาไหล ปลาโดดขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนี่ ไม้ก็ขึ้นใกล้เบิดแล้วครับ น้ำเหลืออยู่เพียงหัวเข่า
เนี่ยนังงูเหรอ
นี่เราหูเก๋เอ้ย
แหลมอยู่แค่อยู่แล้วคอนไหม ขุดขุดขุด ขุดเลยขุดเลย แม่นบ่ ไม่งั้นเหรอ แต่คือไม่ได้โม่ใหญ่เรื่องเยอะ น้ำเต็มงูเลย ครับ น้ำงูน้ำไหล
ตามที่สังเกตเบิ่ง
โอ้เห็นหางเห็นหาง
ปลาดุกน่าจะหลายครับ
อ๋อ
นี่เห็นว่าเห็นหางครับเห็นหาง หางปลาไหลครับ
แหลมไหม
สิได้กินบ่ครับมื้อนี้ปลาไหล เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนครับ เซียนหน้ากับเซียนปอครับมื้อนี้ เซียนปอร้อยเอ็ด
อ้าวนี่ลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ปลาน่าจะปลาเข็งครับปลาดุกหลาย แต่ว่าปลาข่อบ่รู้ว่าสิมีส่ำใดครับ มันแล้งนะครับปีนี้น้ำมันน้อย ฝนก็บ่ค่อยมี แต่ปลาไหลน่าจะหลายอยู่ครับ เห็นลูกมันแล้วตัวหนึ่งว่าหั้นนี่ แต่ว่ามันอยู่ในหาบง่าไม้นะครับ ก็สิแทงยากจักหน่อย ถ้าเก็บปลาเสร็จพู้นล่ะครับจั่งสิได้แทงปลาไหล กองเชียร์ก็หลายครับมื้อนี้ บ่กล้าจับปลาดุกครับ
เดี๋ยวเย็น
ใกล้สิบกแล้วครับตอนนี้ อีกบ่เกิน10นาที20นาทีดอกก็สิเห็นตัวปลากันแล้วว่าสิมีปลาน้อยหรือปลาใหญ่ คนเก็บปลาก็พร้อมแล้ว เจอแล้วครับปลาข่อใหญ่
ไปดิ
ตัวหนึ่งแล้ว
แค่แม่ก็ไม่ดิแค่ หายแล้วพ่อ
แล้วกินมันก็สิ มันห้องเฮ็ดนี่วะ
ไปส่ำนั้นละ น้ำมันใกล้บกแล้วน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ถึงแล้วครับวันนี้
ถึงหัว
ว่าไปเจียง
บ่ถึงหัวนะมันแล่นออกมากระดอ
เซียนปอเซียนปอ
มันแล่นออกมาครับ
ปลาไหลแล่นออกยังแท่งถือ
มันแล่นออกบ่ถือกระโปงแล้วเว้ย
ได้แล้วตัวหนึ่งปลาไหล
น้ำหลายบ้านเอ๊ะ น้ำหลายนี่นี่ เอา
แท่งต่อครับแท่งต่อนี่
บ่
นี่ครับ ตอนนี้ใกล้บกแล้ว จังหวะสุดท้ายแล้วครับ อีกบ่เกิน5 นาที
แห้งไปแห้งไป เอาดึง
ข้างหนึ่งหาปลาไหลได้แล้วตัวหนึ่ง
ตอนนี้มาเห็นเลยน้ำมันรวด ว่าเราเจ็บนี่นะวะ
ตามว่าไปที่เนี่ยตามว่าไปที่
น้ำใกล้บกแล้วครับ ผู้เจ็บปลาก็เจ็บไปตอนนี้ ผู้แท่งปลาไหลก็แท่งไป
เดี๋ยวเลยนะ
เบิ่งแล้วน่าจะมีปลาตัวใหญ่อยู่แต่ก็สิบ่หลายตัวนะครับ เป็นปลาคอ โอ้ย น้ำบกก็สิรู้ครับ ว่าสิมีส่ำใด แต่ตามที่เบิ่งอยู่นี่ก็พอมีครับ เพราะว่าปีนี้มันแล้ง บกแล้ว
หูนี่แหละ ไหลลงมา เนี่ย ขึ้นสิได้ปล่อยนะหู
อยู่ในบวกนี่ละหลายตัวอยู่นี่
น้องหัวเปลี่ยนแล้วมัน
ตัวใหญ่
มาไอ้ผมอยากเปลี่ยนมันแล้ว นี่ เรื่องนี้แกงไปแล้วมัน มันน่าทำเปลี่ยนเลยวะ
มองเอาวิงสอนเอาในบวกก่อนนั่น สอนเอาปลานั่น
เดี๋ยวมืองานของบาดเว้ย
ซอยผมเนี่ยมันเทไปเลย เล็กเนี่ย
นี่ตัวใหญ่ครับ
ไป ใครบอกว่าเลยว่า 3 โล บนไหนก็รวด
เก้าตัวไหม
เก้าสาย
สามตัวแล้ว ตัวนี้เสีย
สอง
ตัวหนึ่ง
ตัวไหนเลย เดี๋ยวพี่ลงให้นะผม
ผมมีปลาตัวขนาดนี้ที่ดุน โอ้ น้องแห้งไหม
อีกก็ขึ้นไปมัน
บ้า ไอ้มอง ไอ้มองวิ่ง เอาวิ่งไหม ผมจะเข้านะ มาซิ่วไปหมกเข้า
ตัวไหนบ่ โอ้ บักกิโลตัวนี้ไหม อะไรกินได้ไหน
นี่ นี่เอาปลาหมู่นี่ขึ้นไปนำ
หัว
เห็นแล้ว
นี่ นี่ตัวหนึ่ง ใส่โล่ ใส่โล่
ว้าย มาจังไงนี่
ที่ตายมาหลายกว่านี้
โอ้ ปีนี้ดีกว่า ออกแล้ว ไอ้ลง ไอ้ลง ออกแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา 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 นี่ลง ลง ลง นี่ลง มา ตัวเยี่ยมดิ ตัวน้อยวะ
โอ้ย ปล่อยเลย ปล่อย
ไม่ใช่ว่าถือ ไม่ใช่ถือคนเราคนน้อยให้มัน
เอาที่ใส่เลย เอา
ได้
เอามันจับตัวไม้ตัวเก่าด้วยนี่
เอาขึ้นไปเลย
เอาตัวหนึ่งออก ตัวหนึ่งเข้าอยู่นี่ เอาขึ้นไปล่างก่อน จับเอาตัวนั้นเราขึ้นไปล่างก่อน
ผิดแล้ว มาผิดแล้ว
จับไว้ ไว้ มันก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวว่า
เอา
ว้าย
เอาขึ้นไปก่อน
นี่ตัว ไอ้คนไหนวะ โอ้ยไปถือนี่
ขึ้นนี่ก็ได้ตัว นี่ไหม
เดี๋ยวเที่ยง
ทิ้งห้องเหรอ เห็นบ่ตา
ถือแล้ว
ปลา
หัวตัวนะ
วิ่งง่ายเด้วิ่งซุปเปอร์เด้
อย่าดึกขึ้นไป
หัวพอดี
โอ้มันก็ตายเบิดต้นแล้ว
เอาเพียงมา
จับเอาจับเอาบ่ต้องฟาดดอก
เร็วเร็ว
โซ่เนี่ยเพียง้
โอ ย
มันบ่
ฝีมือดีว่ะ
2-0 2-0
อันนี้ตัวที่สองตัวแรกก็แล่นออกจังแท่งตัวนี้ก็แล่นออกจังแท่งคือเขา
แบบนี้ทั้งไง
โอ้
แบบนี้ยังแท่งไงปะนะเพิ่นว่า
ยได้เร็วเร็ว
2-0ครับ FC
สองตัว
เฮ้ย
โอ้ฝีมือแต่ว่า
อีตมเต็มหนาเลยเต็มทีเดียว
ให้มันหอดฟังก่อนจังว่าได้
แต่มันลบปอดกับบ่แห้งนี่
เอาพวกนี้กวนตีนเหรอวะ
รุดว่าละ
แต่มันลบปอดกับ
ใส่เกียร์ว่าปะ
เงี้ยรอเซ็ตกูตัวนี้ตัว
บ่แห้งนี่
ใส่
หันเด้นไหนนะตัวผู้นั้นเด่น
เขียงมันสิออกบ่
ผู้นั้นเด่นอะไรวะ
เอาขึ้นไปรถ
เอาขึ้นใส่เกียร์มั้
ว่า
ขึ้นไปรถ เขียงใส่ปลาดีกว่า
นี่ล่ะพอได้กินบ่
เป็นได้พออะไรหมดเจ็บ
เดี๋ยวดิซื้อไม่อยู่ ซื้อไม่ดี
มาดูเข้าไปเนื้อปลานิ่นอะไรที่นั่น
ไม่ ผมถัง
อุปกรณ์กันไหม
อยู่ในโกนปลาหยังปลาคอไง
อุปกรณ์
ว่าสิมีอยู่บ่ปลาดุก พุ่นพุ่นพุ่นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโหโหโห
ไปยืนน้ำกันได้ไร
เห็นว่าน่ะมองอยู่หันละ
ตัวกูใหญ่ได้ปลาตัวนี้บ่หน่อย
หึ ปลาคอใหญ่อีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้ว
มันหมดไง
ไปแล้วไปแล้วไล่ขึ้นรถ
อยู่ขาใส่เจ้า
แต่มาดูความใส่วิ่งเนี่ยใส่ขาเขียว
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ดิ
โอ้ยปลาดุกบ่ได้ย่างตรงหูเลย
ใส่ขาเขียวขึ้นมาทำขา
พักมันบ่เจ็บดอก
นี่เลยขึ้นมาทำขามันแหละ
ย่านไป
โอ้
เอาปลาขึ้นหลายเถอะ
มันแรงขึ้นเพิ่มขึ้นแรงขึ้นนี่
เรื่องใหม่ไก่มองตีเริ่มใส่เบ็ดไหม เฮ้ยพี่ นี่
โอ้ หลายตัวตัวนี้
เอาเรื่องปลาหนังขึ้นปลาไอ้ปะ นี่ปลา
เดี๋ยวมันปลาเดี๋ยวเข้าเดียวนี่คุณรู้
น้องน้ำเพียงว่าเขาปลา
เดี๋ยว 62 เลยป่ะเดี๋ยวผมได้62
ไหลดอกเว้ย
ออกหกออก
มันจะตัวยังไง
ออก42นี่
เออ
ลองเสีย62กันเนี่ย
ซุ่มได้ซื้อ 52
ปลาคอหน่อย
62อีกแล้ว
ให้หา
โอ้เจริญ
เรียกว่า 42ไว้ยัด
ผมเดาว่านี่ผมมารถ
บ่ได้ซื้อซื้อเด้
รถตัวเล็กไหม ท่านนี่ ผมเดาปะ
มันนี่เรียกว่าแล้วมันนี่
ผมเดา นี่ถือปลาเข็ง
ยังโตมันก็แล่น
เกี่ยวต้น เอาไอ้มัน เป็น
ขึ้นมามีแต่ปลาดุก นี่ก็แม่นปลาดุก
นี่ถือสอง แรงมากแรงมาก
นี่ปลาดุก โอ้ ปลาดุกบักหลายเลย
เดียวเดียวนั่น
นี่เราอยู่ในนี่ อยู่ในบ่วงนี่
ปลาดุกก็มีเด้
มีแต่ปลาดุก
คนนี้จับก็ตื่นแล้ว ที่หูเด้ ที่หูติดหูนี่เด้
บักหลายเด้นี่ อยู่ขาใส่น่ะลงนี่ ปลาดุก นี่ล่ะ แถวนี้ล่ะ บักหลายเลย บักหลายตัวเลย
โควิด-19 มารอบสองนี่ ก็มันแม่น 12 สิงหานี่ มันได้ออกแบบนี้ ผมบอกเลขนายก คันเลขบ่ล็อก เลขล็อกวิพา
หาไปเลย
ก็นั่นละ
เดี๋ยวก็ได้ปลา เอามองนั่นตัวหนึ่งอยู่หลังนั่น ปลาดุก
มันลงข้างล่างเลยพี่น้อง
นี่แหม
ลงไปด่างเลย ไปแล้วนั่นแหละ
ว้าย
ไปแล้ว ขึ้นไปเครื่องแล้ว ปลาดุก
ตัวไหนคือเพียงที่บ่
มันช่างมันหมุนบ่
นี่ทะเบียนรถอันนี้นะ
ต้นรถจุกเนาะ
ธรรมดานี่ตาดีนำมาหัวเดียว เออ มันหลายดิ เป็นน้ำใส
ข้ามไปนี่มันน้อยขึ้นมันก็ล่างบึ้งนั่น
กูรู้กี่ดี
มันไหลขึ้นแล้วตั้ม ขี้ฝุ่นมันไหล
ไอ้เฮ็ด ไอ้ผมเฮ็ดแท่งใส่นี่แท่งของเขา
แต่ปลาดุก มีแต่ปลาดุก บักหลาย
ปลาเจ็บออก ปลาดุกฝุ่นเนื้อหญิง
ตาเด้อ เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้แล้ว ดูมันจับมันเป็นดอก มันคือเพียงดิ
เห็นบ่
เห็นมันงอเห็นตรง มีแต่ปลาดุกอีหลี มีตัวเดียว
นี่ดิ มันหยังกันเจ้าวะนี่ ตบบ้องหูเลยบาด
มันเกี่ยวอ่ะมันสั่นหมดเลยดู